ไม่รู้ว่าเพราะความขี้เล่นเป็นเหตุหรือเปล่าสำหรับหนุ่มหลุยส์สกอตที่มีคนเมาส์กันให้แซดว่านักแสดงสาวจ๊ะจิดาภาที่ร่วมแสดงละครเรื่องเดียวกันแอบปลื้มจนยอมขอเป็นกิ๊กหนุ่มหลุยส์แต่พอเรื่องนี้กระเด็นเข้าหูหวานใจสุดแรงอย่างสาวนุ่นรมิดาเท่านั้นแหละค่ะเห็นว่ามีการนัดกันไปเคลียร์ให้แจ่มแจ้งซะด้วยแถมทุกครั้งที่หนุ่มหลุยส์มีคิวถ่ายละครกองเนี้ยสาวนุ่นก็จะต้องขอตามไปเฝ้าพฤติกรรมอยู่ตลอดตกลงว่าจริงไหมอะคะ
ไม่ครับความจริงแล้วคำว่าเฝ้าเนี่ยก็คือว่าท่านนุ่นไปโดยที่ว่าแบบเขาไปเองไปเองทำเองเออเองแต่ว่าอันนี้ผมเป็นคนชวนเขาไปเพราะว่าเวลาของเรามันน้อยลงซึ่งผมไม่มีเวลาที่จะไปไหนมาไหนกับเขาก็เลยบอกว่างั้น มาทำงานด้วยกันได้ไหมก็คือไปพาไป <laughs> ให้ไปเจอกันในกองถ่ายอยู่ในกองถ่ายมันก็อย่างน้อยได้ใช้เวลาด้วยกันอย่างน้อยได้กินข้าวด้วยกัน
แต่ทางพี่หลุยส์ก็เหมือนว่าเกรงๆเวลาพี่นุ่นไปเฝ้าที่กองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจับตามองหรือเปล่า
ไม่มี
มันมีข่าวแบบประมาณว่าจ๊ะจิพาแอบปลื้มเราเวลาเล่นละครด้วยกันละราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษ
ผมว่าที่เราราบรื่นเนี่ยมันเป็นการที่รู้จักเขามานานครับ
ทางตัวเขามีท่าทีแบบว่าแอบปลื้มแอบชอบเราไหมครับแสดงออกอะไรอย่างงี้
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เห็นบอกว่าจ๊ะก็ไปคุยไปเคลียร์กับนุ่นแล้วเหมือนกันถึงเรื่องนี้
จะเอาอะไรไปเคลียร์ไม่มีอะไรจะเคลียร์อยู่แล้ว
สรุปว่าทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวเมาท์มอยกันค่ะเรื่องจริงจะเป็นยังไงก็ต้องให้หนุ่มหลุยส์เขามาเคลียร์เองอะค่ะ